สวัสดีครับเจมส์จากช่องโนเนมนะครับ วันนี้โนเนมพาซิ่งนอกสถานที่อีกอีกพีหนึ่งนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพาไปดูแล้วว่าแหล่งรวมอะไหล่เกี่ยวกับ Mercedes-Benz น่ะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เรามาที่เดิมครับ เรามาที่ Marvin Auto Parts นะครับ เดี๋ยวเรามาหาพี่ปอม วันนี้เราจะมาดูอะไหล่ที่เป็นอะไหล่ที่ไม่ใช่พวกชุดกันชนนะครับ เป็นพวกไฟนะครับอะไหล่สิ้นเปลืองภายใน เดี๋ยวมาดูครับว่าคนที่เล่นเบนซ์เนี่ยส่วนใหญ่ต้องหาแหล่งอยู่แล้วนะครับที่นี่ถูกนะครับ แล้วก็คุณซื้อ spare ไว้เลยว่าเพราะตอนคุณเสียเนี่ยคุณโดนชาร์จสองเท่าแน่นอน ก่อนไปดูกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้โนเนมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว
โอเค อ่าโอเค อี พี นี้จริงๆมาวินออโต้พาร์ทเนี่ยเราขายอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับเบนซ์หมดเลย
ใช่อะไรเป็นหมดเลย
แต่เทปที่แล้วเนี่ยเป็นอุปกรณ์ภายนอก
ถูกต้องครับผม
วันนี้เรามาอุปกรณ์ภายใน
เป็นเป็นอุปกรณ์เสริมดีกว่าไอ้แค่นี้ดีกว่าเพราะนี่เราก็เป็นอุปกรณ์ภายนอกยังเป็นภายนอกอยู่
อ่าอุปกรณ์เสริม อ่านะครับ
ครับที่นี่ที่นี่จะเน้นภายนอกเป็นหลัก
หาเป็นหลักอ่า
นะครับ ก็จะเป็นพวกกระจกมันจะเป็นกระจกมองข้างรุ่นต่างๆอ่ะมีสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งศูนย์สองสองศูนย์อะไรเรามีหมดเลยมีหลายหลายรุ่นเลยครับผม
อ่ากระจกมองข้างก่อน โอ้มีหมดเลยสองหนึ่งหนึ่ง facelift กับไม่ facelift ใส่ด้วยกันได้ไหมพี่
ใส่กันไม่ได้ครับผมเพราะว่าตัว spiral มันไม่เหมือนกันใส่แล้วมันใช้ control ไม่ได้ มันต้องใส่ตรงรุ่นเท่านั้น
ต้องรุ่น
ยกเว้นคุณจะมาทั้งคอพวงมาลัยและหาสเป spiral ใส่ได้ก็ก็ไปด้วยกันได้
คือส่วนใหญ่เนี่ยอะไรเสียต้องมาเช็คว่ารุ่นนั้นมีไหม
ครับผม ถูกต้องครับผม
อ่ะอย่างอย่างอย่างเงี้ยถ้าสมมติเสียส่วนใหญ่เสียที่ไหนพี่
เสียตรงเฟืองตรงที่พับครับผมตรงนี้ นะไฟเฟืองนี้ยังตรงแสดงว่ายังใช้ได้ดีอยู่ครับผมเพราะว่าเอ่อส่วนใหญ่จะโดนเอ่อคนเดินชนบ้างมอเตอร์ไซค์ชนบ้างเฟืองนี้จะแตกก่อนเพื่อนเลย
อย่างตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ อย่างเงี้ยทั้งแขนทั้งโคมรวมทั้งเอ่อแผ่นกระจกด้วยอยู่ที่เอ่อสามพันห้าร้อยบาทครับผม
จริงๆซ่อมก็สองพันแล้ว
ใช่ซ่อมก็ก็เกิดแล้วครับ
เออถ้าใครชอบก็ซื้อใหม่เปรียบนี้เลย
ใช่ที่ที่นี่เราขายเป็นราคาส่งเราขายไม่แพงอยู่แล้วครับผม
อ๋อแล้วมีอะไรอีกพี่นี่พวกกระจก
ใช่เป็นกระจกมองข้างรุ่นต่างๆฮะก็จะเป็นสองสองศูนย์ สองหนึ่งสองอันนี้ก็จะเป็นสองสองหนึ่ง เรามีทั้งสองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ facelift ก็มีแต่ไม่ได้เอามาโชว์ มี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 หมดเลย
แล้วเนี่ยครับ
อันนี้เป็นพวกไฟเบรกฝากระโปรงท้ายครับก็รุ่นต่างมันชอบเสียกันเนาะก็
อ่าอย่างเงี้ยเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ยประมาณนี้
ของแท้อ่าถ้าตัวนี้ของสองหนึ่งหนึ่งที่สองพันบาทเริ่มต้นที่สองพันบาท
เริ่มต้นที่สองพัน
ใช่จะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับเราเราไม่ได้ขายของไต้หวันหรือของเทียบครับผม
ผมว่าของแท้ ใช้คุ้มกว่านะ
ใช้ดีกว่าแน่นอนทั้งเรื่องของแสงเรื่องของคุณภาพพวกนี้ดีกว่าเยอะ
อืมโอเคอันนี้กองนี้พวกนี้ก็เป็นกระจกข้างหมดเลยนะครับ
ครับผม ใช่กระจกมองข้ามหมดเลย
มีทุกรุ่น
ใช่ก็มีไฟท้ายแล้วก็มีต่างๆพวก
อ่าอย่างนั้นพวกพวกจอกลาง
ใช่มีจอกลางพวกชุดยูต่างๆก็ก็พอมีมาบ้างนิดๆหน่อยๆภายใน
อ่าอย่างนั้นไฟครับ
อันนี้เป็นไฟสองหนึ่งหนึ่ง facelift ครับ
ใช่ facelift จะเป็นตัว C
ใช่ตัว facelift มันจะตรงกลางจะเป็นสีขาวล้วนเลยตรงกลางอ่าแล้วก็จะมีเป็นแอล
อ่าเห็นแล้วมันจะเป็นตัว C
อี ดี ก็จุดๆๆๆอ่าเราก็จะดูอันนี้ชัดเจน
ผมผมเคยเจอว่าพวกนี้เสียบ่อยนะพี่
เสียบ่อยมาก
ใช่ไหม
มันก็คือต้องเปลี่ยนแผงไฟที่นี่เราก็มีอะไร อะไรให้
แปลงเปลี่ยนก็มี
นี่เปลี่ยนเฉพาะแผงไฟก็มี
ขออนุญาตเดินดูนะครับให้ทุกท่านนะอย่างนี้พวก
แผ่นบังแดด
แผ่นบังแดดเสียก็มี
มี
โอเค อันนี้พวกกระจังนะครับ
อันนี้กระจังนี้รุ่นต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่สองสองศูนย์ สองรุ่นใหม่ๆผมก็พอมีนิดหน่อยครับ สองสองสอง สองหนึ่งสามอ่า
ตัวนี้ตัวนี้มี Distronic ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ฮะ
อ่า ตัวนี้มี Distronic
จะมีจะมีเป็นแผ่นกระจกข้างหน้าถูกต้องครับ
อ่า
แล้วพ วกนี้ก็จะมีพวกสองศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดศูนย์
อ่ะอย่างเงี้ยผมถามเงี้ย อย่างเงี้ยสองศูนย์สาม
ครับ
เท่าไหร่พี่
อยู่ที่ สองพัน บาท
สองพัน
ใช่ครับ เป็นของแท้นะฮะ งานแท้เลย
เพราะงานงานงานเทียบมันจะกรอบๆนิดหน่อย
ถูกต้องของแท้ดีกว่า อายุการใช้งานมันก็จะดีมากกว่าครับผม
เออ โอ้ดูฝั่งนี้ก่อนอย่างโลโก้พวกเนี้ยหลุดประจำ
โอ้โห แน่นอนครับไม่ต้องห่วงทีนี้เราไปขายนี่ตัวสอนทุกตัวที่เห็นนี่เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วขายตัวละสองร้อยบาทเท่านั้น
ตัวละสองร้อยก็คือหมาย่ถึงว่าอันนี้สองร้อย
ใช ต่อตัวละสองร้อยตัวละสองร้อย
เราจะเอาตัวไหนก็มาดูว่าเราจะรุ่นไหน
ก็ ก็สองร้อยแล้วคูณไป เพราะว่าแต่เนี้ยแล้วกันว่าอย่าไปซื้อนะครับ ของเทียบแป๊บเดียวก็เป็นขี้สนิมขี้ตะกันดำๆ
ใช่ลอกแล้วอย่าง เอ เอ็มจี
ใช่ลอก
อย่างเงี้ยของแท้สีดำสวยนะครับ
ครับ นี่หายาก
พวกนี้ก็เป็นอ่าพวกนี้ไฟอุปกรณ์ข้างหลัง
ป้าย ป้ายฉุกเฉิน ป้ายฉุกเฉินด้านหลังก็นี่ครับอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งพันบาท
พวกนี้เออเขียนคิ้วพี่อย่างพวกนี้คิ้วรุ่นไหนอะไรพี่
อันนี้เป็นของสองหนึ่งหนึ่งฮะ
พวกคิ้วที่มันแตกบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
มีหมดแหละ
มีหมดแหละอันนี้ก็ของกระจุกกระจิกเอ๊ะ
อ่ามาดูเบรกมาดูเบรกครับ
อันนี้ก็เป็นของนี่ก็เป็น part ใหม่ที่เรานำเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีเบรกตัวนี้เป็นของ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
ซีหกสาม เอ เอ็ม จี
อ่า
หน้าหก pot หลังสี่ pot จานจุดชุดนี้จะสามร้อยหกสิบเท่ากันหมดหมดเลยสี่ใบ
เท่ากันราคาเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ที่แปดหมื่นแปดหมื่นเก้าพันบาทครับผม
แปดหมื่นกว่า
ใช่ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นของ อี หกสาม เอ เอ็ม จี หน้าหก pot หลังสี่ pot จะแพงกว่าหน่อย เพราะว่าจานเป็นตัวนี้เป็นตัวจานขยายละ
อ่าจานขยายใหญ่
จานหน้าจะเป็นสามแปดศูนย์จานหลังเป็นสามหกศูนย์ครับผม
อ่า โหจริงๆแปลงใส่ได้ทุกรุ่นเลยไหมครับ
ใช่ สามารถแปลใส่ได้ทุกรุ่นครับ รถทุกรุ่นสามารถแค่ทำขาทำฮับใหม่ก็ใส่ได้เลย
อันนี้ของเป็น ซี สามสอง ใช่ไหมผมจำได้
อ่าอันนี้ของซี สามสอง เอ เอ็ม จี ครับผม ชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาท หน้าหลังเลย ได้ครบครบ
สองหมื่นสอง
ใช่ครับ
ไม่แพงนะ
ไม่แพง
เพราะจริงๆ ซี สามสอง นี่ดีนะผมใช้อยู่
บางคนอย่ามองข้ามเรื่องเบรกนะครับ เบรกนี่สำคัญนะ เคยมีคำพูดว่าเบรกเนี่ยเมตรเดียวก็สำคัญนะ หมายถึงอะไร หมายถึงเครื่องยนต์กับตัวคุณเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า เบรกเมตรเดียวก็สำคัญ การอัปเกรดเบรกนี่ดีมากๆครับ
นี่อันนี้ดีกว่าเสียบ่อยมาก
ใช่ตอนนี้นี่
มันกรอบ
เป็นกรอบป้ายทะเบียน
ตัวนี้ของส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 องศูนย์
สองสองศูนย์สาม
เอาสองศูนย์สาม
ข้างบนสองสาม อันนี้สองสองศูนย์ อันนี้สองหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
facelift
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับ ตัว facelift
สองพันห้าโอ้โหหนักเนี่ยของแท้ครับ
ใช่ ของแท้จะเป็นไม้
part แท้นี่
made in เยอรมนีครับ
เมดเยอรมัน
ถูกต้องครับ ทุกชิ้นจะเป็น made in เยอรมนีหมดเลย
ผมว่าหาไม่ได้ที่นี่หาได้นะ
ใช่อย่างเงี้ยตูดเป็ดก็จะมีของของแท้และของเทียบ อยู่ที่ว่าเอ่อเราจะได้มายังไง
อ๋อหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
มีเกือบทุกรุ่นเลยครับผม
พวกนี้
อันนี้
ไฟตัดหมอก
ใช่ไฟดำหมอกของแท้อยู่ที่ข้างละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อ๋ พันห้า
ใช่ครับก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนเราก็จะมี
อันนี้พวกโลโก้ต่างๆ
ใช่ของกระจุกกระจิกเราก็จะมีขายงานเทียบเราก็พอมีบ้างเข้ามาบ้างครับบางอย่างเราก็มี service ลูกค้า เผื่อลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมเราก็จะหาให้ได้หมดครับ
พวกนี้ก็คือจริงๆถ้ามีอุบัติเหตุหรือชงรุ่นตรงรุ่นอยากได้แบบนี้ก็หาได้
ถูกต้องหาได้หมดเลยพวงมาลัยเราก็มีนะครับพวงมาลัยอย่างเงี้ยอย่างมาทั้งแกนอย่างเงี้ย
อ่ากำลังจะดู อันนี้เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับพี่
อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งจะมี paddle shift ครับผม ถ้าเป็นตัวสองศูนย์สามตัว Sport Edition จะไม่มี paddle shift
ใช่
แล้วก็
พวกนี้มีหมด
ใช่พวงมาลัยก็อันนี้เป็นพวงมาลัยสองหนึ่งหนึ่งฮะ
กระจัง นี่อะไรพี่กันเลย
อันนี้เป็นกันเลยประตูแล้วมีหลายรุ่นเลยสองสองศูนย์ สองศูนย์สาม
เสียบ่อยเลยสองสองศูนย์เท่าไหร่พี่
ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นงานเทียบ
ก็โอเคนะ
ใช้ได้เหมือนกัน รถลูกค้าเปลี่ยนไปสามปียังไม่เสียเลยครับ
นี่ผมรู้เลยว่าอุปกรณ์พังหมดนะครับอันนี้เป็นขอบข้างของพวกพวกประตู
สองหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับประตูข้างๆมันแล้วแตกหมดแล้วกรอบหมดแล้ว
ใช่แผ่นแผ่น แต่ปิดเปิดปิดเปิดแตกหมดครับพวกคิ้วพวกอะไรนี้หมด
นี่ผมหาพอดีเลยอันนี้ใส่อะไรพี่ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่งป่ะ
อันนี้ ตัวตระกูล เอ เอ็ม จี ครับทั้งหลายก็จะมีใส่ได้หลายรุ่นเลยสองหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์เก้า สองศูนย์สี่
เท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่ที่ข้างละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อ๋อ โหพวกนี้คือคิ้วเนี่ยแตกหมดเลยครับ
ใช่เราก็จะมี
เป็นคิ้ว
ของพวกนี้ไว้ service ให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าต้องการแต่พวกนี้จะเป็นงานเทียบนะครับเราแจ้งลูกค้าก่อนทุกครั้งเสมอที่เราขายเรา
มีครบหมดพวกนี้ก็
บาง ใช่
ดับเบิลยู สองสองศูนย์
ใช่สองสองศูนย์เราก็จะมีท่อของเครื่องของ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่งตัวนี้เราก็มี
หาเสียบ่อย
ใช่พวก
อย่างท่ออะไรท่อตัวนี้เท่าไหร่พี่
ท่อตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
โหจริงๆอ่ะ diffuser พวกนี้มีหมดเอาจริงมาที่นี่มีหมดเลยเนี่ยที่กรประตู
ใช่ ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแต่งเราก็มีนะครับกระจังหน้าแต่งเราก็มีตั้งแต่อันข้างบนเลยเริ่มจากข้างบนอันนี้เป็นของสองศูนย์แปดนะฮะ
โลโก้ อ่าฮะ
สองศูนย์แปดอันนี้สองหนึ่งสอง สองศูนย์สาม สองศูนย์สามเหมือนกันคนละสีแล้วก็สองหนึ่งหนึ่ง
อ่า
เราก็จะมีไว้บริการลูกค้าเผื่อลูกค้าต้องการอะไร
มีไฟนะครับพวกสองศูนย์ห้า
ใช่
โหตีนี้แพงไหมพี่ไฟ
อย่างนี้ค่าละหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
ไม่ได้แพงมากนะ
ไม่แพงนะครับเบิกเบิกศูนย์ก็เป็นหลักแสน
โอ้แหลายแสนเลย
ใช่หลายแสนด้วย อย่างพวกกล่องไฟบาลาดอะไรพวกนี้เราก็มีบริการลูกค้าเผื่อลูกค้าอยู่ได้แล้วก็สอบถามได้เลยครับ
โอ้โห เช็คมาที่เลข part เนาะที่แจ้งเลข
ใช่
part เลขนี้ให้เขาได้เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็บอกรุ่นบอกเลข part
ครับ
ส่วนใหญ่จะเช็คได้
บางรุ่นเนี่ย part ไม่ตรงก็ใช้ด้วยกันได้ อืมต้องต้องลองเอามาเทียบดูครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูไฟคลังสมบัติไฟกันดีกว่า
ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันต่ออันนี้ก็เป็น part หนึ่งของทางร้านนะก็จะเป็นพวกไฟท้ายห้องแห่งไฟ
เยอะจริงๆมีทุกรุ่นไหมพี่
ใช่ มีไฟท้ายมีเกือบทุกรุ่นครับจะมีสองหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์สอง สองศูนย์ สองหนึ่งเก้า ห้าสองศูนย์เก้า
นี่อันนี้สอนสอนดูเลยอันนี้ minor change ใช่ไหมพี่สองหนึ่งหนึ่ง
ได้นี่ดูเลย
อันนี้เป็นตัว C นี่ผมเข้าใจเป็นตัว C อย่างนี้อ่า
นี่นี่เทียบเลยบนล่างอันนี้คือตัว P facelift คือตัวตัวแรก
อ๋อตัวแรก
อ่าตัว facelift แล้วจะเป็นอย่างนี้อ่าชัดเจนนี่ดูง่าย
อ่า อ่าแล้วอย่างนี้สองสองศูนย์แต่ตรงนี้สองสองศูนย์
ๆใช่สองสองศูนย์ facelift มันจะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ
อันนี้ facelift ใช่ไหมพี่
ใช่ตัวตัวก่อน face มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อตัวตัวตัวแห่ชัดเจนเลยอ่าคุณดูนะ
ใช่มันจะไม่เหมือนกันนะ
อันนี้จะตัวหลังอันนี้ตัวแรก
ถูกต้องครับ
อ่าอย่างนี้ชุดเท่าไหร่พี่สองสองศูนย์
สอง สองศูนย์ถ้าตัวแรกจะอยู่ข้างละ สองพัน บาทครับ ถ้าตัว facelift จะอยู่ข้างละ สามพันห้าร้อย บาท
สามพันห้าร้อยบาท อันนี้คือใหม่เลยเนาะ
ของแท้
โหเอาจริงนี่มาเลือกเลยว่าคุณอยากได้ใสแบบไหน
ถูกต้องครับ
แม่งพี่ใสทุกใสเลย
มีทุกแบบ
หน้าหลังเอานี่ ดับเบิลยู สองหนึ่งเก้า
ใช่เป็นอันนี้เป็นสองหนึ่งเก้าอันนี้จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งฮะ
สองศูนย์เก้า
หนึ่งเจ็ด
อุ้ยใสมากเลย
หนึ่งเจ็ดหนึ่งถูกต้องของเราคัดเข้าร้านทุกดวงไม่ต้องห่วง
โคตรใสเลย สองศูนย์สาม
อันนี้เป็นสองศูนย์สามใช่ เราจะมีทุกทุกแบบสองสามจะมี facelift กับไม่ facelift แล้วก็มีฮะนี่ก็เป็นสองศูนย์เก้า
อ่า
อันนี้สองศูนย์เก้าเรามี
อ่ะสองศูนย์สามเท่าไหร่พี่ ลูกค้าต้องถามเยอะอยู่แล้ว
สองศูนย์สามถ้าตัวตัวแรกอยู่ที่สองพันบาท
ผมขายบ่อย
ตัว facelift จะอยู่ที่สองพันห้าร้อยบาทใส่
facelift คือ facelift เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว C
ฮะมันจะเป็นลายริ้วริ้วริ้วใหญ่ จะเป็นริ้วใหญ่กับริ้วเล็ก
อ่าริ้วใหญ่
อ่ะถ้าเป็นริ้วเล็กเนี่ยคือจะเป็น เอ๊ะอันนี้เป็น facelift เหมือนกัน
facelift แล้วเนี่ย facelift จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
อันนี้ข้างล่างไม่ facelift จะข้างล่าง
ใช่
อ่านี่ข้างล่าง
อึ๊บ ลูกค้าก็จะ
อ่า
นี่
ชัดเจนเลย
มันจะเป็นริ้วใหญ่ริ้วเล็ก
อ่าเนี่ยริ้วใหญ่ริ้วเล็กอ๋อ
ใช่ อันนี้ก็จะชัดเจนเลยนี้
นี่เป็นความรู้นะครับ
ครับ แล้วก็แล้วสีมันจะใสกว่า
ใสกว่า
ถ้าเป็นตัว facelift ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับเสียใจด้วยสำหรับคนที่อยากเปลี่ยน
อ๋อใส่ด้วยกันไม่ได้ ไม่ได้เลยเหรอพี่
ไม่ได้ปลั๊กไม่เหมือนกัน
อ๋อปลั๊กไม่เหมือนจุดยึดเหมือนแต่ปลั๊กไม่เหมือน
เป็นรุ่นเดียวที่ใส่กันไม่ได้ นอกนั้นใส่กันได้หมด
โอ้ข้างบน สองศูนย์เก้าเยอะมากเลย
ใช่ครับสอง
อันนี้ไฟท้ายครับ อ่ะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้เป็นไฟท้ายของ เอส แอล อาร์ สองสามศูนย์
สวยแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้ของแท้เลยนะครับ อยู่ที่ข้างละสามพันบาท
ถ้าได้รถมานี่เปลี่ยนนี่อย่างอย่างเนียน
มันก็ ใช่ได้เหมือนได้รถใหม่เลย ที่นี่จะมีของทุกแบบ
อ๋อนี่แต่ง
แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นไฟ อ่า น่าจะเป็นสองสองศูนย์แต่ง ครับผมสองสองศูนย์แต่ง
สวยนะเนี่ยไม่เคยเจอครับ
ใช่ มันจะเป็นเหมือนสไตล์สไตล์แบบ S-Class
สองสองหนึ่ง
ตัวสองสองหนึ่ง
อันนี้สองศูนย์แปด
ไฟสองศูนย์แปดทั้งชุดเราขายอยู่สี่พันห้าร้อยบาท ทั้งชุดก็มีสี่ดวงเลย สี่ดวงแล้วก็คือ ข้างนอกและข้างในทับทิมรวมทับทิมด้วยครับ อันนี้แล้วก็ไฟท้ายแล้วก็จะมีเป็นประมาณนี้
เอาฝั่งข้างในก่อน พวกนี้ก็จะเป็น
มีชุดท่อ พวกของแต่งท่อเป็นหม้อพัก เอ็น จี แท้ทุกใบ ร้านเราจะใช้เล่นแต่ของแท้เท่านั้น
เสียง ต่างไหมพี่
เสียงจะทุ้มนุ่มลึกเพราะกว่ากันเยอะครับ
อ๋อ เป็นของเอ็ม
เสียงจะมันจะไม่ลั่นนะ
จี
แต่ว่าจะให้ความทุ้มนุ่มลึกที่มันเพราะ
อ๋อ นี่ก็ไฟหน้าพวกนี้ก็จะเป็น
ใช่
อ่า เมื่อกี้ที่เห็นอันนี้ อันนี้เป็น S Class
ครับผม S Class W สองสองศูนย์
ใช่ไหมพี่ สองสองศูนย์
ก็จะมีเมื่อกี้แล้วก็ อันนี้เป็นพวกไฟไม่ค่อยสวย
อ๋อไฟไม่ค่อยสวยไม่เป็นไรพี่ถ้าอย่างนี้ดูอย่างนี้นิดนึง
อ่า ถ้าไฟสวยเราจะวางข้างหน้า
อย่างนี้รุ่นไหนนะ
อันนี้เป็น อ่าสองศูนย์สองศูนย์เก้า
สองสองหนึ่ง อ๋อ สองศูนย์เก้า
ใช่
โห นี่ อันนี้กันชน โห จริงๆเยอะครับ ไปดูข้างหน้าดีกว่า
ไปไปดู เรามาดูเมื่อกี้ไฟท้ายแล้วเราต่อไฟหน้ากัน นี่แล้วก็มีกันชงกันชนเยอะเลยครับผม
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเนาะ
แล้วก็นี้ ใช่ครับแค่ส่วนหนึ่ง อันนี้เราก็จะมีขอโฆษณาหน่อย อันนี้เราอันนี้เป็นฝากระโปรงที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ เราสามารถทำขึ้นแบบกับเบนซ์ทุกรุ่น เราขึ้นแบบจากฝา ซี หกสาม เอ็น จี ที่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
อ่าฮะ
ฝาแท้เบื้องมันตรงมิติไม่ต้องห่วงเลย โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไฟหน้า
อ่า อันนี้ไฟสองหนึ่งเก้าหายากอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับหายาก
สวยนะเนี่ย
ไฟสองหนึ่งเก้าไฟสองหนึ่งสองครับนี่ไฟสองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่ นี่สองศูนย์สี่
ใช่ ก็อันนี้ก็พวกไฟเบนซ์ต่างๆนี่กันชนหน้าสองศูนย์ห้า
อันนี้แท้ไหมพี่
อันแท้ครับแท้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 ทุก
โอ้หนักแท้มันจะมันจะพลาสติกที่เหนียวหน่อย
แท้ ใช่แท้ทุกชิ้น
เอางี้พี่ไอ้สองหนึ่งหนึ่ง facelift อย่างงี้กี่บาทครับ
ถ้า facelift มันจะมีสองแบบครับถ้าเป็นตัวซีนอนซีนอนเลี้ยวตาอ่าซีนอนไม่เลี้ยวตามเนี่ยอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทต่อคู่ นะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นซีนอนเลี้ยวตามที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับผม
ซื้อทั้งชุดคุ้มกว่าเนาะ
คุ้มกว่า
<laughs> ฟังฟังราคาแล้วทั้งชุดน่าจะคุ้มกว่า
คุ้มกว่า ไม่มันคือคือต้องเข้าใจนะว่าคือทำไมแบบว่าราคาหนูคือซื้ออย่างเงี้ยคุณสามารถมาเลือกได้จนพอใจ ว่าเฮ้ย ดวงนี้สวยดวงสวยดวงซ้ายแบบนี้ดวงขวาแบบนี้เอาให้พอใจเลยแล้วคุณเลือกซื้อกลับไปเลย
อ่า
แต่คุณซื้อชุดเนี่ยคือ
มันก็ได้ตามสภาพตามรถ
และได้ตามสภาพแบบนั้นเออซึ่งคุณไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าเราได้มาไงเราก็ขายต่อให้ลูกค้าอย่างนั้นนะครับผม
โอ้แต่พรุ่งนี้คือสภาพดีเลยนะครับ
คืออันนี้เราก็ใช่ครับเราก็จะคัดของมาแล้ว
พี่ผมถามอย่างนี่ทำไมไฟข้างบนสามขีดก็ไม่สามขีดอันนี้ facelift เหมือนกันปะ
เอออันนี้ไม่เฟสอันนี้ไม่เฟส
อ๋อไม่ face คือดูง่ายๆเลยนี่สามขีดกับไม่ขีดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ใส่ด้วยกันไม่ได้ confirm
แต่กันได้
ใส่กับ facelift กับไม่ face ข้ามกันได้ไหม
ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
อ๋อได้ อ๋อถ้าสองหนึ่งศูนย์ได้
ลูกค้าก็เปลี่ยนกันเยอะแล้วครับเปลี่ยน
อ่าอันนี้ไฟหนึ่งเจ็ดหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
ก็ ไฟหนึ่งเจ็ดหนึ่งจะมีตัวซีนอนกับไม่ซีนอนนะฮะถ้าตัวธรรมดาอยู่ที่เจ็ดพันต่อข้าง
อ่า
ถ้าซีนอนอยู่ที่ข้างละหนึ่งหมื่นบาท
โอ้
ทำไมมันถึงแพงเพราะว่ามันหายากมากครับสภาพสวยๆแบบนี้
จริง
เพราะว่า
นี่ใสมากเลยนะใสเหมือนใหม่เลย
ใช่ อันนี้เราคัดมาอย่างดีแล้ว
โอ้แล้วก็มีนี่เออสิ่งที่ผมบอกของแท้จะมีนี่
มีกล่อง ballast ถ้าเป็นของเจ้าตัวซีนอนใช่
จะมีกล่อง ballast มาด้วย
อันนี้ก็เป็นตัวเอ่อ
สองศูนย์สี่ข้างล่าง
สองศูนย์สี่จะอยู่นี่สองศูนย์สี่นี่
ผมผมจะถามอีกอย่างพี่อย่าง ballast พวกเนี้ยถ้าเสียใช้ ballast นอกได้ไหมใช้แบบของเนี่ยสมมติเสียปุ๊บต้องใช้ part เดิมหรือเปลี่ยนเป็นไฟซีนอนนอกเลย
เอ่อถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่าผมแนะนำไม่ใช่ของเดิมดีกว่า ระบบระบบระบบไฟครับมันก็จะไม่รวนครับผม
อ๋อโอเคมันไม่งั้นมันรวนทั้งคัน
อืม ใช่มันมีโอกาสที่จะรวนทั้งคันได้
ไฟนี้ก็ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ facelift
ใช่ก็มีไฟเล็กกับตัวธรรมดาแล้วก็จะมี อันนี้เป็น อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ สองศูนย์เก้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์เท่าไหร่พี่
หนึ่งเจ็ดศูนย์ถ้าเป็นไฟแต่งอยู่ที่ หกพัน บาทครับถ้าของแท้อยู่ที่ แปดพัน นะฮะอันนี้ก็เป็นสองศูนย์เก้าดูแต่ละดวงเราก็จะเก็บงาน
ไม่เท่ากัน
ใช่เก็บให้อย่างดี
โอ้แต่สองสองศูนย์สี่ตัวนี้นี่คือไฟตัวท็อปเขาปะ
สองศูนย์สี่ตัวนี้มันเป็นซีนอน
มันจะมีนี่อันนี้หน้าแรกเนี่ยถูกไหม
หน้าแรกหน้าแรกถ้าเฟซผมตอนนี้ผมไม่มีของหมด ครับขายหมดแล้วลูกค้าส่วนใหญ่
โอเค อีกอุปกรณ์หนึ่งในรถที่สำคัญก็คือช่วงล่างนะครับ
ใช่เลยครับ
อันนี้มี rack ใช่ไหม
นี่แหละพวงมาลัยเรามีเยอะเลยเรามีตั้งแต่สองหนึ่งศูนย์สองสองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเก้าสองศูนย์แปดสองศูนย์สาม
ไอ้อย่างเงี้ยครับสองหนึ่งหนึ่ง
ครับ สองศูนย์สี่
เท่าไหร่พี่
เส้นละหกพันบาท
หกพัน
ใช่
พวกนี้ rack แท้ถ้าสภาพดีก็ใช้ได้อีกนานเลยนะพี่
อันนี้ ใช่ครับที่นี่เรามีเป็นร้อยๆเส้นเลยเผื่อต้องการอะไรก็สอบถามมาได้เลยครับผม
โอเคอันนี้โช้คอันนี้เอามาให้ดูเซตหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้เป็น Bilstein หมดเลย
ใช่ เป็น Bilstein เอ่อเกิดทั้งหมดมีสุดท้ายเป็น บี ซี แต่เรามีมากกว่านี้นะแต่เราให้โชว์ดูโดยในแต่
อ่ะอย่างนี้เป็นสองศูนย์สี่
ส่วนหนึ่ง ถูกต้องอันนี้เป็นสองศูนย์สี่ บี แปดครับ
เท่าไหร่ครับพี่
ชุดนี้อยู่ที่หมื่นหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
จริงๆก็ราคาเทียบกับของเดิมธรรมดา
ใช่ครับ
ดีกว่าเยอะผมเคยขับมันจะ firm กว่า
แน่นกว่ามั่นใจกว่าครับผม
แน่นกว่าเยอะอย่างสองศูนย์สาม สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าคือ ซี แอล เค ใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับผม ซีแอล
อ่า
เค สองเก้าสองสามจะใช้อะไรร่วมกันหลายชิ้นเลย
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อย่างนี้ก็หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับผม
หมื่นสี่อันนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อันนี้หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
แสดงว่า
อัน
น่าจะต้องเตี้ยลงนิดนึงนะ
นิดนึงมันจะลงประมาณนิ้วหนึ่งฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะผมดูสปริงผมจำได้ว่ามันจะยืดกว่านี้
สปริงแต่งเนี่ยเราให้ดูเนี่ยดูโลโก้ตรงนี้อ่าดูที่การดูโลโก้ว่าเป็น
อ่าหนึ่งไอบา
บี แปด มันต้อง บี แปด จะคู่กับ Eibach เท่านั้น หรือว่าเป็นสปริงแต่งเท่านั้น
อ๋อ เท่าไหร่นะพี่ชุดนี้
ชุดนี้หนึ่งหมื่นหมื่นแปดพันบาทครับ
ไม่แพงนะครับไออย่างเงี้ยสองศูนย์สี่
ไม่แพงครับ
บี หก บี หกต่าง
ไอ้
บี แปด ไงพี่
บี หก มันจะความสูงเท่า standard ความสูงจะมีของเท่า standard เลยก็คือบางคนแบบว่าไม่อยากเตี้ยนะอยากขับรถเดิมๆสูงเท่าเดิม ก็จะขับง่ายขึ้น
จริงๆแบบเนี้ยซื้อเสร็จนะผมอันนี้ผมแนะนำผมปรึกษาพี่ว่าส่วนใหญ่ผมซื้อผมจะไป
ครับ
overhaul ใหม่
ครับผมจะแนะนำลูกค้าว่า overhaul ก่อนดีกว่า
ใช่ไหมพี่
คุณจะได้เหมือนโช้คใหม่เลย
ใช่
ในราคามือสอง
ใช่เพราะเอาจริงๆคือพวกเนี้ย overhaul พวกนี้มันมันเป็น strut ปรับเกลียวอะพี่บางรุ่น
อ่าอันนี้เป็น strut ปรับเกลียว
ใช่ยิ่งแบบเนี้ย overhaul นี้มือใหม่เลย
ใหม่เลย strut ปรับเกลียวปรับสูงต่ำแข็งอ่อนได้หมดเงี้ย perfect เลยทีเดียวชุดเดียวจบ
อย่างนี้เท่าไหร่พี่
ชุดนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทชุดนี้ขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วโอ้ใส่ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม
ใช่ overhaul ใหม่
นี่น่าจะ firm มากแล้วเนี่ย
ใช่ครับ firm มากดีมากใช้ตัว บี ซี
ก็คือจะมีรุ่นอะไรก็เอามาได้เลย
ต้อง คือจริงๆที่นี่มีมีเยอะกว่านี้แต่ยังไม่เรียกมาโชว์ก็แต่ผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าทำไมโช้คซื้อโช้คมือสองทำไมต้อง overhaul ก่อน โช้คเนี่ยครับมันจะมีน้ำมันเหมือนน้ำมันเครื่องอ่ะเวลาใช้ไปนานๆอ่ะมันก็เสื่อม มันความหนืดความอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมคุณ overhaul overhaul คืออะไร overhaul ก็คือการเปลี่ยนยาง O-ring เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนแก๊สข้างในใหม่ก็คือก็เหมือนได้โช้คใหม่เลยนะฮะมันก็จะดีกว่า
อ่า
คือบางคนแบบเว้ยอยากได้มือสองเราใช้เลยแล้วไม่ใช้แป๊บเดียวมันมีปัญหาต้องเข้าใจคือของพวกนี้มันของมือสองมีใช้มามันก็พวกน้ำมันอาจจะเสื่อมแล้วใช้มานานเท่าไหร่เราก็ไม่ตอบไม่ได้ครับคืออย่างนี้เราก็แนะนำให้ overhaul คุณจะได้โช้คใหม่เลยเงี้ยก็จะ perfect
โอเคโอเคไปดูไฟกันดีกว่าครับอันนี้จะเป็นไฟอะไรพี่
ครับ อันนี้เป็นไฟ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่งฮะ
อ่าไฟสองหนึ่งหนึ่งครับ
ใช่สองหนึ่งหนึ่งจะมีแตกต่างกันคือไฟตรงหนึ่งจะมีไฟเลี้ยวตามกับไม่ได้ตาม ดูยังไงเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะฮะ
อ่า
อันนี้ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวตาม
อ่าเลี้ยวตาม
อ่าแต่นี่ไฟไม่ได้ตามดูเนี่ยมันแตกต่างไงไอ้ถ้าเป็นไฟเลี้ยวตามเนี่ยไฟเอ่อเบ้ามันจะ มันจะจมลงไปเห็นไหมตัวตัวลูกแก้วมันจะจมลงไป
อ่าจมลงไป
อ่าแล้วตัวไม่เลี้ยวตามเนี่ยมันจะ มันจะปูนออกมา มันจะอยู่ข้างนอก
แต่นี่เป็นตัวตัวก่อน แอล ซี ไอ
ใช่ตัวเป็นตัวตัว
อ่า
pre facelift ตัวตัวแรกครับ แล้วนะเราเรามาดู
อ๋อ
ถ้าถ้าตัวแรกเนี่ยมาดูง่ายดูภายนอกเรารู้เลย อันไหนเลี้ยวตามไหนไม่เลี้ยวตาม
อ่า ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นตัว facelift เนี่ยหน้าตาจะเหมือนกันหมดเลยทีนี้เราจะดูไม่ได้ละ ปุ๊บ
ใช่
อ่าที่เราจะดูไม่ได้ว่าเอ้ยอันไหนมันเลี้ยวตามไหนเลี้ยวตามที่ต้องเปิดดู
โหต้องเปิดดูเลยฮะ
ปึ้งใช่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นตัวไม่เลี้ยวตามฮะ ถ้าเราเลี้ยวตามมันจะมีรางเหมือนเป็นรางมอเตอร์อยู่ข้างล่าง
อ่า
ข้างล่างนี้ฮะ
อ๋อ
อืม
เห็นอ่านี่ไม่เลี้ยวตามนะแต่นี่เป็นซีนอนจากโรงงานมีกล่อง
อันนี้ไม่เลี้ยวตามครับ ซีนอนหนึ่งงานเหมือนกันนี่ทุกคน จะมีกล่อง กล่อง
กล่องอยู่กล่องอยู่ข้างใน
กล่องกล่องอยู่ข้างในใช่กล่องกล่อง
อ่าอันนี้เลี้ยวตาม
ถอดไปละ อันนี้เป็นเลี้ยวตามนะฮะ
อ๋อเนี่ยเห็นแล้ว
จะมีรางมอเตอร์อยู่ข้างในครับ
เห็นแล้วรางมอเตอร์
อ่า อันนี้คือเราต้องดูอย่างนี้เลยว่า เอ้ย ไฟของเราเป็นเลี้ยวตามหรือหรือไม่เลี้ยวตามนะ เปิดดูจะรู้เลยทันที
แล้วแล้วรถถ้าไม่เลี้ยวเปลี่ยนเป็นเลี้ยวได้ไหมครับ
เปลี่ยนไปเลยได้ไหม ได้ครับ แต่ถามว่าตัวต้องดูเราใช้เอ่อตัวระบบ Star เปิดว่ามันสามารถที่จะใช้ระบบเลี้ยวตามได้ไหม ต้องเช็คอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้เท่าไหร่พี่อ่าอย่างไม่เลี้ยวตามเท่าไหร่
อันนี้ไล่มาเลย
อ่าไล่มา
ถ้าอย่างตัวตัวแรกไม่เลี้ยวตามซีนอนทุกตัวเป็นซีนอนหน่อยนะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้คือที่ข้างละ หกพัน บาท
หกพัน
ข้างละ เจ็ดพัน
อ๋อเลี้ยวตามเพิ่มมาพันหนึ่ง
ถ้าเป็นเลี้ยวตาม ใช่ แล้วถ้าตัว facelift facelift ไม่เลี้ยวตาม
อ่า
facelift ไม่ตามจะอยู่ข้างละ แปดพัน
แปดพัน
facelift เลี้ยวตามข้างละ เก้าพัน บาท
เก้าพันอ่า
เรียงเลย ก็คือเพิ่มมาหน่วยละพันบาท
สำหรับคนที่ชอบ option ก็เพิ่มอีกพันก็ไม่แพงแล้ว
ใช่ ก็แล้วแต่แต่
สวยขึ้นเลย
แต่ถ้าเขาต้องซื้อต้องซื้อเป็นคู่
ซื้อเป็นคู่อ่า
ครับผม ก็จะประมาณนั้น
มาถึง อุปกรณ์สุดท้ายคือล้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีล้อ เอ็ม จี ให้เลือกเยอะเหมือนกัน แต่คือตอนนี้ช่วงนี้ขายดีมากเลย ขายจนเหลือแค่นี้
ล้อเอ็มจี
อันนี้เป็น
ขายดีมาก
ใช่ ขายดีมากๆครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือขายหมดแล้วนะครับ แต่รอลูกค้ามารับนะฮะ แล้วตอนนี้เหลือเหลือชุดนี้ ชุดนี้เป็นล้อ เอส ที สอง นะครับ ตรงรุ่น ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ขอบ สิบแปด สามารถใส่ หนึ่งสองสี่ ได้เลยนะครับ สเปคหน้าหลังนี่ออฟเซ็ตเท่ากัน
สวยในสภาพดี
สวย สวยเลยครับ อันนี้เราเก็บงานให้แล้วเรียบร้อย รับประกันได้ว่าสวยมาก
อ๋อสองหมื่นเท่าไหร่ครับพี่
ชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม
สองหมื่นเก้า
ใช่
ก็คือถ้าล้อจริงๆอ่ะเรามีพี่คงมีโกดังแยกถ้าสนใจสเปคไหนก็คือทักไลน์เข้ามาบอก
ใช่ สอบถามมาได้เลยครับว่ามีอะไรนี้ไหมนี่ไหมหรือจะเข้ามาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ต้องสอบถามเรื่อยๆครับ
ครับสำหรับคนที่อยากได้อะไหล่ติดต่อพี่ที่ไหนครับ
อ่ามาติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้านมาวินออโต้พาร์ทนะครับ อยู่ที่ซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับสี่ นะครับ หรือ search Google Map ไปเลยพิมพ์ว่ามาวินออโต้พาร์ทเป็นภาษาอังกฤษเจอเลย
ครับ
ตรงถึงร้านแน่นอน และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ ฝาก ไลน์ แอดของร้านนะครับ แอดมาวินออโต้พาร์ทนะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก หก นะครับ
ก็คือ
ติดต่อผมได้เลย
อยากได้อะไรอะไรอ่ะโทรเข้ามาเช็คไลน์ add add ไลน์เข้ามาได้เลย
ใช่ครับผม
เช็คก่อนที่จะซื้อผมว่าจริงๆบางอย่างมีหมดนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ส่งรูปภาพมาได้เลยครับอยากได้อะไรชิ้นไหน หรือจะให้ดีเอาอะไรของคุณลูกค้าเนี่ย มาเทียบกับทางร้านเลยนะว่าตรงกันไหม มันจะได้จบ
มาจากช่องโนเนมได้ราคาพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ได้มีแน่นอน ลดไปเลยบริษัทนนท์ลดให้
โอเค
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ได้เห็นแหล่งแล้วนะผมบอกอย่างนี้ จริงๆแหล่งนี้ก็เป็นแหล่งที่ผมหามานะครับแล้วผมก็ซื้อเขาอยู่แล้วถูกนะครับใครอยากได้อะไรเบนซ์เนี่ยติดต่อมาที่ marwi ได้เลยนะครับตาม add ไลน์ที่เขาบอกได้เลยอย่าลืมบอกมาจากโนเนมนะครับเดี๋ยวเขาให้ราคาพิเศษนะครับใครอยากให้เรารีวิวรถนะครับแล้วก็พาไปซ่อมพาไปชมที่ไหนนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือ add ไลน์นะครับอย่างน้อยพิมพ์ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้โนเนมสักทีก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ช่องเราคนติดตามน้อยลงเยอะเลยนะครับอยากให้เราทำคอนเทนต์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจช่วยกดคอมเมนต์นะครับเป็น เอฟ ซี ใต้คลิปผมก็ยังดีนะครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับแล้วก็ marwi ออโต้พาร์ทนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย